ก็โอ้โห จะจะจะดึกเหมือนกันนะคะเนี่ยที่ผมอัดคลิปมา ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ผมก็เนินเนาะอืม ก็วันนี้นะ ถ้าถ้าสุดว่าสุดแปลกๆจะให้ทำให้ผมจะบอกสิ่งสิ่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาหนึ่งวีสี่โอ้โห ผมจะไหวเหรอ คืออ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ คือวิธีการก็คือผม อันเนี้ยถ้าเป็นถ้าเกิดผมเปิด auto match อะคือจะสี่วีสี่นะครับแต่ถ้าเกิดผมเป็นเนี้ย หนึ่งวีสี่แน่นอนหนึ่งวีสี่นะครับนะอ่าอันนี้หนึ่งวีสี่นะ อ่าผมจะไหวไหมนะซึ่งตัวละครที่ผมเอาไปก็น่าจะเป็นสายหลักๆ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะโมโค คือออกเลย ผม mark แน่นอนเจอโฮเมอร์เสริมเสริมเสริมเอ้ยเสริมความโกง เออ เสริมความโกงนะครับ ลาฟาเอลนะ เนี่ยผมเป็นสายทนายนะ ผมอะสับเร็วที่ผมทำคลิปไปเมื่อว่าเออเออไม่ใช่สิทำคลิปไปคลิปที่แล้วอะ ใช่ไหม เออนั่นจะใช่นะ แล้วก็โจเซฟเฮ้ ใครอยาก mark โจเซฟนี่แหละช่วยนะครับนะอ่ะผมไม่เอาเคลลี่ไปเพราะว่าโจเซฟช่วยครับโจเซฟช่วยนะโจเซฟอะนะช่วยได้ครับผมเพราะว่าไหมทำไมถึงว่าโจเซฟอะมันดีกว่าเคลลี่ไหมเคลลี่บวกพลังอะกับโจเซฟผมคิดว่าไหนดีกว่านะถ้าเป็นผมอะผมคิดว่าโจเซฟใช่ไหมคือโจเซฟอะมันป้องกันป้องกันพวกแบบ skill ก่อกวน พวกอย่างเช่นแบบโมโค เอ่อโมโค ชิโร่ครู อันนี้ไม่มีผลนะครูอ่าแมมีชิโร่ ชิโร่โมโค เดกิสัตว์เลี้ยงเดกิมีผลด้วยนะ แล้วก็ไอริชหนูปะไอริช ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่โจเซฟอะผมก็ว่าดีเพราะว่าป้องกันในการ mark นะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้อ่า ไปเริ่มปิ้ว เออพี่ครับผมจะบอกอย่างนึงด้วยว่า ถ้ายิ่งดึกคนยิ่งตึงเอาแล้วเอาแล้วผมจะไหวไหมลองมาลุ้นกันนะครับนะอ่าเดี๋ยวขอเข้าเกมแป๊บ ไอ มาเราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับภารกิจคือกำจัดผู้เล่นในโดรนนะภารกิจก็ชีวิตจะไม่ปิดนะเพื่อนผม <laughs> ไรประโยชน์นะครับ <laughs> ไรประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมไปจุดยุทธศาสตร์ละกันนนเนาะนะครับนนเนาะ นอนเนาะ โอ้มีคนไปทุ่งข้าว rice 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 ข้าวแล้วทุ่งข้าว ทุ่งข้าวข้าวทุ่งข้าวโอ้ยคนลงด้วย ขอลงกลางสะพานตรงนี้แล้วกัน โอ้บอกเลย งานนี้น่าจะเดือดใช้ได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าแถบนี้มีของมาให้ฟาร์มนะ เพราะว่ามีคนลง จุดยุทธศาสตร์ไปแล้วตอนนี้ตอนเนี้ย นะตอนนี้นะครับนะตอนนี้ ว้าวว้าวว้าวมีเจอกระสุนสไนด้วย ขอเก็บมาหน่อยนะ โอ้ยลดได้นิดเดียวไม่เป็นไรครับ <coughs> จังหวะนี้ผมขอฟาร์ม ฟาร์มเงิน ฟาร์มปืน ฟาร์ม เออ เออนะ ฟาร์มอะไรนะ ฟาร์ม มา ฟาร์มไม่อิ่มเลยผู้ชมครับ ฟาร์มไม่จะอิ่มเลย ผมขอเช็คคนที่ค่ายฐานก่อนนะว่ามีคนไหมนะครับ อ่า มี โฮเมอร์ไปถึงว่ามีนะครับ ในระยะหนึ่งร้อยเมตร ดูสิดูสิ โอเค ใครเห็นจุดสีแดงบ้างไหมครับ ผมเห็นแล้ว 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 ผมเห็นมันแล้ว ผมจะไปแถวแถวม้าหมุนนะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไปแถวแถวม้าหมุนนะครับ เดี๋ยวไฟไฟม้าหมุนแป๊บหนึ่งโอ้ยก็ช้าเนี่ย ไม่รู้ว่าระหว่างทางนะมีคนลอยผมไม่น่าลอยหลังนะครับลอยหลังลอยหลัง ก็เดินแบบชิงเชียงอย่างงี้ <laughs> ศัตรูจะได้ยิงหัวยากๆครับผม บอกเลยงานนี้แหละ ผม ผมหวาดเสียว <laughs> บอกเลยเนี่ย บี ซี แบบหืม แทบจะแบบเหงื่อแตกเหงื่อออก เหงื่อแตกอะครับ แค่เหงื่อออกเหงื่อแตกอะ โอ้ ผมลงมาหมุนมีคนไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจมาก ผมขอฟังเสียงจากคนได้ไหมแป๊บนึงนะครับ ผมขอแบบ กะระยะเวลาแป๊บนึงนะ ขอฟาร์มให้อิ่มตอนที่มาหมุนนะครับ อืม มีคนไหมเนี่ย ซื้อของ อ๋อเงินไม่พอเงินไม่พอ โอ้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 โหโดนหัว เดี๋ยวมันมาชัดมันมาชัด เพื่อนเราขอย่อได้ไหมอ่ะ เฮ้ เอ๊ะ เดี๋ยวโฮเมอร์มาก่อนด่วนๆไม่ก็ไม่ก็ตั้งไอ้วอ แอม อุ้ยไม่โดน อืม โอ้ไม่โดน ยากมาก ปิ้ว นี่เจระเบิดละลายไอ้ตัวไป นี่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 โดนไปสองนัดโดนไปสองโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย วะไอ้ มีคนไล่หลังมีคนไล่หลังโอ้โหขอวิ่งก่อนวิ่งก่อนไอ้ติดโอ้โห อือหือเอ็กเหรอรายงานนะรายงานนะครับ ทำไม่ดีผมรายงานทันที รายงานเรียบร้อยแล้วนะครับ รายงานคนได้ไหม นี่ผมรายงานคนนี้ได้ไหมฮะ รายงานคนนี้เลยนะ ถ้าทำไม่ดีผมไม่ชอบนะคะการการเยาะเย้ยท่าทางผู้ชมครับเรื่องนี้สั่งสอนว่าการเยาะเย้ยท่าทางเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ระวังโดนแบนถ้า จี เอ็ม เห็นที่ผมรายงานนะบอกเลยพวกเนี้ยโดนแบนแน่ไอไอตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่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 ยไอตัวเนี้ยบอกเลยโดนแบนแน่โดนแบนแน่ บอกเลยโดนแบนแน่โอ้โห มันสมควรไหมเนี่ยแดงไดมอนด์ โอ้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 ย ผมผมไม่เล่นละ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ละ หมาบ้าก็ได้หมาป่าก็ได้ถ้ามีคนสนับสนุนนะผมบอกเลยไม่รอดถ้า จี เอ็ม เห็นคลิปผมดูนะ นั่นแหละ จี เอ็ม แบนแน่อะ จี เอ็ม แบนแน่บอกไว้เลยครับ จี เอ็ม นะ <laughs> ผมลูกเมียเอ้ยลูกเมีย <coughs> มีมีกระบอกคู่ด้วย น่าแบบน่าใช้มากเลย เจสเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โหทรงยาวคู่ ไม่ใช่สายแบบยิงหัวนะไม่ค่อยแบบไฮไลท์เท่าไหร่ตอนเนี้ยเพราะผมสายสไนป์ เกียร์ฝีมือไปแล้วโอ้โห ก็มันโดนแบนนะ <laughs> ก็ว่ามันอาจโดนแบนมาแล้วก็ได้ไม่ก็เป็นรหัสมาเล่น ผมไม่ไม่ค่อยแบบยิงหัวไม่เก่งนะแต่ได้อยู่แต่ ผมไม่ผมเปลี่ยนฝีมือไปแล้วมันโดนเปลี่ยนฝีมือไปแล้วอะครับ โดน nerf โดน nerf โดน nerf ฝีมือ <laughs> โดน nerf ฝีมือนะครับโดน nerf ฝีมือโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมันลอยหลัง อือหือ มา จริงจังแน่จริงจังแน่ โดนนี่ตัวนี้โดนตัวนี้โดนบอกเลยตัวเนี้ย ผมเล่น Barrett คู่ผมโหดนะผมโหดนะผมเล่น Barrett คู่โหดนะ เล่นโหดนะคะเล่นโหดนะลองสู้ก็ได้ถ้าอยากสู้อ่ะ <laughs> มาดิ มาดิโอ๊ย ปังโอ๊ยไม่โดนเลย เว้ย โอ้โห ซ้ำศพ รายงานรายงานเลยนะ บอกเลยรายงานโดนแบนอีกรอบโดนแบนอีกรอบแน่ รายงานซ้ำศพอย่างนั้นน่ะ โอ้ยอีนี่หาเนี่ย โอ้โหโดนไปอีกนัดแล้ว ขอพันยาหน่อย โอ้โห สามศพรายงานนะเพื่อนรายงานแล้วนะ รายงานแล้วนะจ๊ะ ผมขออนุญาตนะครับขอรายงานตัวแป๊บหนึ่งพวกเนี้ย มีฝีมือไหมอืม จ้ะผมรู้ว่ามีฝีมือแต่ การทำแบบผู้เล่นอย่างอื่นผมไม่ได้กากแต่ มันเป็นการได้เปรียบคนอื่นนะครับผมไม่ดีไม่ดีนะ หนูยิงช้ายิงช้ายิงช้า ยิงช้ายิงช้ายิงช้า นี่นี่นี่ดูนะไป โอ้ยโอ้โห มันอะไรซ้ำหลุดไหม ไม่ซ้ำ ผมบอกเลยนะครับว่า ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ คือผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าถ้ามีใครซ้ำศพผมผมบอกเลย รายงานทันทีนะครับอย่าลืมว่าการซ้ำศพและการเยาะเย้ยด้วยท่าทางเป็นการดูถูกผู้เล่นผู้อื่นเขาจะบอกว่าอุ้ยเล่นกากจังเลยมันไม่ดีนะครับคือ จี เอ็ม อ่ะต้องแบนช่วยแบนให้หน่อยนะเพราะผมไม่ชอบมากนะครับการเยาะเย้ยท่าทางแล้วก็การซ้ำศพเนาะซึ่งมันแบบได้เปรียบมันเอ่ยมันแบบดูถูกคนอื่นแล้วก็ว่าโอ้โหเรากากมากเลยนะครับคือแบบนี้แหละ นะครับผมขอแบบ เอาขอตรงๆนะเนี่ยผมพูดจริงนะคือผมอะเจอหลายรอบมากไอเนี่ยคือผมแบบ ผมไม่พอใจมากนะครับอย่างเงี้ย ขณะผมเล่นโหมดจัดอันดับไปเมื่อกี้ ก็เจอ ผมขอดูวิดีโอที่บันทึกได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะครับ นี่ผมคูณแปดเลยนะ เดี๋ยวผมลดให้นะครับผมลดให้ เวลามันมาถึงอะนะตอนเนี้ย นะ เออเดี๋ยวนี่ผมเปิดดูคลิปดูย้อนหลังให้ดูนะครับนี่นี่เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเลขสองสี่แปด เจอแล้วนะเจอแล้วนะ มาครับ รอบนี้นะครับดูผู้ชมดูไว้นะ ดูไว้นะครับดูไว้ watch watch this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  ผู้ชมเห็นไหมมันซ้ำศพครับเบอร์สี่ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ บอกเลยนะครับว่า เบอร์สี่คนนี้ โดนแบนแน่ ถ้าจีมเห็นนะ บอกเลย การเยาะเย้ยด้วยท่าทางเป็นการดูถูกผู้เล่นคนอื่นนะครับ บอกไว้นะ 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 ทำแบบนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ อย่าหาทำนะครับ แบบนี้ ไม่ชอบนะครับ ไม่ดี ไม่ดีนะ โอ้ดูนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะ มันยิงหายเนี่ย ลองดูมัน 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 ดูมันนะ ดูมันนะ เอาผมดู ผมดู เดี๋ยวนะ บอกเลยไม่รอด เนี่ยไม่รอด เนี่ย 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 สามศพ เนี่ยครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เยาะเย้ยด้วยท่าทาง ผมบอกแล้วนะว่า การเยาะเย้ยด้วยท่าทาง เป็นสิ่งที่ ดูถูกคนอื่นไม่ดีนะครับ ขอ จริงๆ พี่ชมช่วยรายงานคนนี้หน่อยนะครับ ไอ้คนเนี้ยคือที่ผมเห็นเมื่อกี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะคนนะ ก่อนที่เราจะจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เอ้ย กดแชร์ดีไหมอ่ะ <laughs> กดกระดิ่งด้วยนะ เออ กดกระดิ่งอ่ะ ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยเนาะ แต่วันนี้ก็ขอลาตัวไว้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้โห ทำศพกันแล้วนะเว้ย ทำศพเยาะเย้ยท่าทาง อืม ไม่ชอบยาก